สำหรับผลงานศิลปะนิพนธ์ของเพื่อนๆจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาออกแบบภายในมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเราไปดูผลงานของเพื่อนๆคนต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชัญนุชสร้อยน้ำนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ค่ะ สาขาออกแบบภายในค่ะ ศิลปะนิพนธ์อันนี้นะคะ ชื่อว่า The Cityscape Luxury Hotel ค่ะ เป็นโรงแรม29 ชั้นค่ะ ใช้คอนเซปต์สวนนะคะ เพราะว่า ตรงที่ตั้งเนี่ย สุขุมวิท 24 จะอยู่ใกล้กับสวนเบญจมะอะค่ะ เลยเอาคำว่าสวนเนี่ยมาใช้ในการออกแบบค่ะ โรงแรมของเราเนี่ยก็จะมีทั้งสปา เป็น wine bar สระว่ายน้ำ pool bar แล้วก็ sky lounge ด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอุษาชิเชื้อนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาวิชาการออกแบบภายในค่ะ ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ก็ได้ทำการ renovate นะคะ โรงแรม JW Marriott Bangkok Hotel ค่ะ ก็ที่ทำการปรับปรุงโรงแรมนี้นะคะ ก็คือเนื่องจากโรงแรมนี้เปิดมาทั้งหมด 15 ปีแล้วค่ะ ก็ จะมีการทรุดโทรมแล้วก็ดูเก่าค่ะ ก็เลยมีการ renovate ขึ้นค่ะ ก็จะมีการ renovate ห้องอาหารจีนนะคะล็อบบี้ lounge all day dining ค่ะ แล้วก็ส่วนของห้องพักค่ะในส่วนแล้วก็ส่วนของสปา business center ค่ะ
ถือว่าการจัดแสดงผลงานในครั้งนี้เป็นวิชาจบของเพื่อนๆในชั้นปีที่ 4 อีกด้วยเราไปถามท่านคณบดีที่ร่วมเปิดงานและเดินชมงานพูดถึงผลงานของเพื่อนๆในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
จากการที่ได้เยี่ยมชมก็จะมีผลงานที่หลากหลายอาทิเช่นเป็นการปรับปรุงในเรื่องของรีสอร์ทซึ่งเป็นงานลักษณะพื้นถิ่นเช่นที่จังหวัดภูเก็ต มีการพัฒนาจากการที่ นำโครงการออกแบบภายในในลักษณะในเมืองใช้วัสดุ ที่เป็น ลักษณะนวัตกรรมใหม่ซึ่งจะเห็นได้ว่านักศึกษาได้มีความก้าวหน้าคิดค้นสร้างบรรยากาศ ในการตกแต่งภายในคาดว่านักศึกษารุ่นนี้ จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไปครับ
สำหรับงานแสดงศิลปานิพนธ์ของเพื่อนๆจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาวิชาการออกแบบภายในจะมีการจัดแสดงผลงานแบบนี้ขึ้นทุกปีและถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาเรียนอีกด้วยเพื่อเป็นการให้นักศึกษาได้พัฒนาแนวความคิดและเป็นการให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์นอกสถานที่และประสานงานกับสถานที่จริงอีกด้วยเพื่อเป็นการต่อยอดในการออกแบบต่อไปในอนาคตค่ะ